จากการพุ่งขึ้นอย่างน่าประหลาดใจของหุ้น VinFast ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่สัญชาติเวียดนาม ล่าสุด หุ้น VinFast ร่วงลงกว่า 92% จากจุดสูงสุด จนราคาต่ำกว่า IPO แล้ว คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 หุ้น VinFast ปรับตัวลงมาลดลงอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า IPO หรือราคาตอนเข้าตลาดณเวลานี้ โดยมีราคาอยู่ที่ 8.05 เหรียญ ซึ่งลดลงมากว่า 90% จากที่สร้างกระแสฮือฮามาก่อนหน้านี้ โดยเมื่อช่วงที่ผ่านมาทาง VinFast บริษัทรถ EV ของเวียดนาม ได้มีการเข้าตลาดหุ้น NASDAQ ไปด้วยราคา IPO ที่ 10 ดอลลาร์ และสร้างความฮือฮาด้วยการขึ้นไปอยู่ที่ราคาในการปิดตลาดวันแรกที่ 37 ดอลลาร์ จนทำให้บริษัท VinFast มีมูลค่าบริษัทสูงถึง 3 ล้านล้านบาทณเวลานั้น อย่างไรก็ตามนะครับ การปรับตัวลดลงมาของหุ้น VinFast ในครั้งนี้ ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านก็ได้มีการออกมาวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยคุณเดวิดเบลนเนียฮาเซตนักวิเคราะห์จากบลูมเบิร์กได้มีการกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า นี่เกิดจากการประเมินมูลค่าปัจจุบันของบริษัท VinFast ไม่มีความยั่งยืน ซึ่งการวิเคราะห์ดังกล่าวนะครับ ก็ตรงกับการคาดการณ์ของหลาย ๆ ฝ่าย จากกรณีที่ราคาหุ้นของ VinFast พุ่งสูง ซึ่งเป็นทางตรงกันข้ามกับยอดขายรถของ VinFast เองที่ดูจะเหมือนไม่เปรี้ยงปร้าง และตรงกันข้ามกับราคาหุ้น ทั้งนี้จากข่าวราคาหุ้นที่ร่วงหนักของ VinFast ทาง Radio Free Asia ภาคภาษาเวียดนามก็ได้มีการรายงานข่าวนี้เช่นกัน ซึ่งจากรายงานดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีชาวเวียดนามได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราไปลองฟังกันสักนิดนะครับว่า ชาวเวียดนามพวกเขาจะมีความคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันด้วยความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรก ท่านนี้ได้แสดงมุมมองและความคิดเห็นไว้ว่า ผมคิดว่าราคาที่แท้จริงของ VinFast จะอยู่ที่ 6.7 ดอลลาร์ ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อไป ท่านนี้ได้มาตั้งคำถามนะครับว่า แล้วคนที่เชิดชู VinFast ตอนนี้หายหัวกันไปไหนหมดแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวเวียดนามท่านนี้แสดงความคิดเห็นแบบสั้นๆไว้นะครับว่า แมวก็ยังเป็นแมวอยู่วันยังค่ำความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า มันก็ไม่เห็นมีอะไรน่าแปลกใจเลยนี่ ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ได้แสดงมุมมองไว้ว่า หุ้นของ VinFast นั้นสูงกว่ามูลค่าที่แท้จริงของบริษัทไปมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมคิดว่าราคาที่ถูกต้องและมูลค่าที่แท้จริงของหุ้น VinFast ก็คือ 0.1 USD มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ได้พูดถึงบริษัท VinFast ไว้ว่า พวกเขาเอาเงินหลายพันล้านดอลลาร์ไปยังอเมริกาตอนนี้พวกเขาคงออกจากเวียดนามกันไม่ได้แล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นแบบสั้นๆไว้ว่า ผมคิดว่าอีกไม่นานเกินรอพวกเขาคงไม่รอด ความคิดเห็นต่อไปครับ เราจะทำอะไรกับลุงไร้สาระคนนี้ได้บ้าง ซึ่งชาวเวียดนามท่านนี้ก็น่าจะหมายถึงฟาร์มยัดเฟือง CEO ของ VinFast นะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า นี่คือความจริงที่ว่าการทำการเมืองนั้นง่ายกว่าเรื่องของเศรษฐกิจ ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่าตอนนี้ราคาร่วงลงมามากกว่า 95% แล้ว ความคิดเห็นต่อไปไม่ต้องทำอะไรสิ่งนี้มันอยู่ในการคาดการณ์อยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อไป หวังว่า VFS จะกลับเข้าสู่มูลค่าที่แท้จริงที่ 0.1 ถึง 0.3 USD สิ้นฝันในการใส่รองเท้าแตะยางพาราขึ้นยานอวกาศสักที ชาวเวียดนามท่านนี้ก็เปรียบเทียบซะเห็นภาพเลยนะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ผมคิดว่าอนาคตบริษัทจากจีนจะเข้ามาซื้อกิจการของ VinFast ความคิดเห็นต่อไปครับ ตอนนี้ราคาหุ้นลงมาอยู่ที่ 8.05 แล้วคนเวียดนาม 97 ล้านคนที่รักเขาล่ะทำไมพวกคุณถึงไม่ช่วยซื้อ VFS เพื่อดันให้ราคาสูงกว่า 100 เหรียญล่ะ ความคิดเห็นต่อไป นี่มันก็ไม่ต่างอะไรกับเหรียญคริปโตบางเหรียญที่เป็นขยะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงมุมมองไว้อย่างน่าสนใจว่า มันเป็นเรื่องของการตลาดแบบคอมมิวนิสต์ที่พวกเขาคุ้นเคยแต่ว่าพวกเขากลับมาต้องทำธุรกิจในตลาดเสรี 100% บริษัทในเวียดนามต่างก็คุ้นเคยกับการทำธุรกิจที่ได้รับการสนับสนุนจากหนังสือพิมพ์กว่า 800 ฉบับพอมาเจอตลาดเสรีมันก็เหมือนกับนำไวน์ไปขายแต่ลืมดูคุณภาพของบริษัทผลิตไวน์ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เมื่อมาเฟียเวียดนามรวมหัวกับมาเฟียจีนบุกตลาดสหรัฐการฟอกเงินครั้งนี้จึงล้มเหลว ความคิดเห็นต่อไปครับ บอกได้เลยว่าหุ้นของ VinFast จะลดลงไปถึง 0.5 เซนต์มันยากมากที่จะกลับขึ้นไปเหมือนเดิม ความคิดเห็นต่อไป VinFast ขายรถได้กี่คันเองแล้วทำไมราคาหุ้นของพวกเขาถึงต้องพุ่งขึ้นไปสูงขนาดนั้น ความคิดเห็นต่อไปครับ การหลอกลวงในเรื่องหุ้นจากเวียดนามที่เข้าตลาดสหรัฐในครั้งนี้คือการไม่ประสบความสำเร็จของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม ซึ่งจากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งได้เข้าไปตอบกลับโดยเขาได้เขียนไว้ว่าความฝันของ VinFast ได้ละลายกลายเป็นควันไปแล้ว ความคิดเห็นต่อไป เขาคงคิดว่าตลาดสหรัฐจะจัดการได้ง่ายเหมือนกับที่ทำในเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไป ในขณะที่ VinFast ยังขายรถไม่ได้ในสหรัฐอเมริกาและยุโรป โรงงานรถในสหรัฐก็ยังไม่ได้ทำเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมขอพูดอีกครั้ง การทำธุรกิจต้องมีจรรยาบรรณและมีชื่อเสียงเป็นที่เชื่อถือของลูกค้า เราไม่สามารถโกหกเรื่องรถของเวียดนามนี้ได้ เราจะสนับสนุนการฉ้อโกงเช่นนี้ได้อย่างไร ความคิดเห็นต่อไปครับ ปัจจุบันคนเวียดนามและต่างประเทศจำนวนมากกำลังสรรเสริญ VinFast แต่ว่าตอนนี้พวกเขาคงพูดไม่ออกกันแล้ว ครับผมและนั่นก็เป็นบางส่วนจากความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่ได้มีการพูดถึงราคาที่ร่วงลงของหุ้น VinFast ในครั้งนี้นะครับ ทั้งนี้จากผลประกอบการของ VinFast ในช่วงปี 2023 ที่ผ่านมา หลังจากมีการขยายตลาดไปยังสหรัฐอเมริกา และรวมถึงการเข้าซื้อขายในตลาด NASDAQ โดยทาง VinFast ได้มีการรายงานรายได้ในไตรมาสที่ 1 ประจำปี 2023 โดยรายได้ของ VinFast ลดลง 49% โดยเป็นการขาดทุนถึง 598 ล้านเหรียญ หลังจากที่เริ่มส่งออกรถไปยังสหรัฐอเมริกา โดยทาง VinFast ได้มีการระบุว่าเพียงไตรมาสแรกไตรมาสเดียว รายได้ของบริษัทก็ลดลงกว่า 84 ล้านดอลลาร์แล้ว ซึ่งทั้งหมดทาง VinFast ก็ได้มีการรายงานว่า สาเหตุเกิดมาจากยอดขายที่ลดลง ซึ่งเดิมที VinFast มีการตั้งเป้าหมายการขายในสหรัฐอเมริกาไว้ที่ 50,000 คัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ทาง VinFast ก็ยังมองโลกในแง่ดีในเรื่องนี้ว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สถานการณ์ของ VinFast ก็ส่อแววไม่สู้ดีตั้งแต่ครึ่งปีแรกที่ผ่านมา โดยในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมปี 2023 ทางบริษัทได้มีการเปิดเผยถึงการเรียกคืนรถยนต์ชุดแรกที่ส่งไปยังสหรัฐอเมริกา ในรุ่น VF8 ของ VinFast จำนวน 999 คัน แต่อย่างไรก็ตาม นายฟาร์มยัดเฟืองผู้ก่อตั้ง VinFast และรวมถึงเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในเวียดนาม ก็ยังมีความคาดหวังว่า VinFast จะสามารถถึงจุดคุ้มทุนได้ภายในปี 2024 และเขาก็ยังคิดอีกว่าแนวโน้มของบริษัท VinFast จะเป็นเชิงบวกมากขึ้นสำหรับบริษัท EV ของเวียดนามรายนี้ ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ